พี่น้องตั้มบองไหนแก่พาไว้เห็นหยังคือบ่เอาผ้าใส่แก่ผ้าทิมไว้เห็นหยัง ตามตามตาม อุ้ยเสียบข้าโคกไว้ อุ้ยเบิ่งไปหยังกองดากโต๊ะแตกโต๊ะแตก
อุ้ย
โอ้ย
ของเสือตัวผู้นั้นนี่
พระเอกเทพพระเอกร้องมาอะไรยะกอลิโก
กำลังจะตั้ง
แล้วหาของกับพี่น้องอยู่
เขาได้ปลาแดกมาตอนบ่
ได้
โอ้ ใส่หลายๆใส่หลายๆ
คิดไปไว้
ว่าแม่ได้ตำบักฮุงตัวนี้
ผักพัดมาแล้ว อุ้ยกูได้พัด
แต่บักฮุงไปมา
โอ้ยลวก
มาหุงในสวนกันน่ะแหล้ว
ลวกลวกเอา
แมนบอ
เออ
บักฮุง
ซื้อไปร้อยเยโอมา
ของร้อยเยโอ้บ่ร้อยแล้ว บักฮุงตะโดยหน่วยไปหน่วยมาผัดใต้ไปเบิดล่ะ
โอ้ถือไปไว้ก่อนเด้อ
อ่ะ อ่ะ เอาไปเห็นหยังยุบบ่เอาแก้ว
เนาะนี่
โอ้
ว่าแต่ ซ้ำนี่พ่อว่าพี่
ให้เบิ่ง
นี่
เฮ็ดหลายก็กินบ่แซ่บบ่ได้อีก
เอา นี่พอดีบ่เผ็ดแห้งดอกซ้ำนี่
ซ้ำ บ่
เออ
ใส่กระเทียมจักเคียง
ใส่มะกอกน้ำบ่
ใส่
ตาใส่ว่านี่นี่มะกอก เฮ้ย พี่น้องยายจะไม่กล้ามามื้อนี้ เอาบ่ค่อยว่า คุณหนูกับพ่อข้าว พี่น้องยายจะไม่กล้าก็ตาท้องพี่น้อง
ป่า
น้องป่องไป
บ่ได้ไป
ถ้าตาโดดกันป้อนข้าว8 ชั่วโมง
หาเลยตาดูนี่
คนตามบัก
หาตาดูตักแต่ใส่กระบวงก็พอละ
เออ เขาอยากให้ตักแต่กระบวงหันไปบวช บวชเขาก็จะเอาอะไรนี่จีน ไปบวช
บวช ได้บวชตั้งไหน
บวชมาได้เขาเลยนี่เพิ่ง
ทางนี้ทางไหนอ่ะ
น้ำโขงน้ำปลา
โอ้ย บวชนี่โกสิมาบิณฑบาตหัวเฮือนนี่
บ่หอดกระซัง การให้เลขแม่นๆแล้วเขาจะเอาอยู่ใกล้ไปไหนเขาก็เอาไปให้
โอ้ย แม่นดีเลขนี่สิขอจักโตให้มันได้หลายโตได้ไหน
ไอ้เลขไหนเลข
ขอหกให้ได้หก
แม่นค่ะ
เออ
น
หากแต่ว่า
ี่ บอกสิได้ไปตายอยู่น้ำโขงน้ำปลาเขา
ซื้อเอาให้มันถือเด้ ขอหกโตให้หก
จากเลข0ถึงเลข9
ให้ถือหมดโซเลขนะแต่ไปซื้อให้มันถือเอาเองเนี่ยล่ะ
โอ้อาจารย์โดย
นี่ละ
อันนี้เสียงแหววๆอย่าปากเด้อ
กินน้ำแข็งเหรอ
ปากเด้อตะโดด
เนี่ยบ่เห็นหรอก
ดีดีดี
เอาลงใส่เลย
ตาดีละค่ะ
เออเอาลงหวะ ตัวของในเมืองเขา
นั่นแหละบักหน่อย
ก็บีบบ่คือซอยใส่เอาซอยใส่ก็ตำเอาแบบนี่แม่ขาก็อีจังซั่นเนาะ
เออเจ้าเฮ็ดจังไดล่ะก็เฮ็ดจังสั่นแหละอ้าวคันเจ้าถนัดน่ะเฮ็ดเอาเลย
ว่าแม่ค้าเขาซอยใส่ในโคกเลยเนาะ
เออแม่ค้าแม่ค้าเขาก็ซอยนั่นแหละเขาบ่ได้
ซอยน้ำโคกกับซอยให้น้ำโคก
ซับเอาดอก
อืม พ่อค้าก็สิเฮ็ด
พอพ่อค้ากับ
อืม <laughs> ตำเขาซอยเขาซอยใส่แล้วก็
พ่อค้ากับสิเฮ็ด
เขาก็ตำเลยนั่นนะ ข้างหน้าครับทั้งลูกทั้งเต่ามันบ่ตา
บ่ มาจากผู้ใดของรถเนาะ มันแม่นมันบ่แม่นดูก
โยแยะ
มันแม่นก็บ่
ไอ้สารของอ้วนนั่นเด้สา
มันด้นแล้วแต่กี้มันน้อยๆมันบ่ครับ
บ้าเป็นลุงมันก็จะบ่สวัสดีลุงแม่นบ่คัน
ผู้ใด
เอาสวัสดีอยู่ครับเดี๋ยวมันจะเป็นคนผู้ใด
ว่าเป็น หลานแท้ๆมันก็บ่
จำมันบ่ให้ได้บัดนี้
เขาก็สิบ่
เอ้ยตะกี้ไปตั้งแต่ด้นๆนี่
แนะนำเขาก็สิบ่เอิ้น
ตำหมูร้านบ่ได้
เขาก็สิบ่เอิ้นเท่สวัสดีลุง
อาตีบ่ได้มา
โอ้
มื้อนี้ตำ
ใส่น้ำตาลสุกก่อน
ฮะ
จะบ่ตำตาลหกส่วน
ตามคำขอเด้อ
ใส่หกซ้อนแล้วมึงคักเด้อ
อย่างละสองอย่างละสอง
อย่างละสอง
ตาโดยตาโดย
ป้าแดงนี่ก็สองทรพี
บ่ป้าแดงเน้นตอนเน้นตอน
ตอนนี้พอ
ตอนหางมหาป่าคอให้พอนะบ่พอเบิ้ง
นี่พอตั้งแต่หัวนี่พี่นี่
โอ้ยไอ้ตัวอื่นเด้พอบ่บ่พอตอนนี้เขียดเลยนี่
เห็นบ่
อย่าไปใส่หัว
พี่นี่แม่นี่เออนี่ตอนว่านี่เนาะ
เออตอนอยู่เอาใส่เอาใส่เอาใส่
นี่เนาะเอาใส่นี่บ่เพิ่น
จักดิ
เอาใส่เอาใส่บอกว่าเอาใส่เอาใส่ยัง
นี่ก็จะเอาใส่
คนอยู่ไกลก็ว่าใส่ก็ใส่นะ
ไม่จังว่าเอาใส่เอาใส่
จะโดนอยู่เออ
ใส่ มันใส่ป้า
ใส่เออนี่เอานี่เนาะสองตอนนี่เนาะ
เออ
เออสองตอน
สองตอนเอาน้ำมันบัดทีนี้เออ
อู้เดี๋ยวเอาหน่อยๆนะครับ
เอา อืม หัว เอาเอาเอา อืม
มันจุ่มไปก่อน ใส่สุรสเข้าไป
อ้าวใส่ตามความต้องการของตะโดยเลย
โอ้โหแม่นอันนี้ มันสักกะยายเลยอยู่นี่นี่
ในบักฮุงมันบ่มีสังขยากันเลยนี่ผักไว้ก่อนละให้ตะโดยลูกไปมันไปกุพาเฮือน ใส่ย่างน้ำตาล จะใส่จักซ้อนน้ำตาลโอ้ผงชูรส
ยัง เอาใส่สุรส สุรสใส่บ่หลายใส่ช้อนหนึ่งสองช้อน
สองซ้อนเขาใส่สองซ้อน
น้ำตาลใส่ซ้ำนี่บ่
ใส่อีก
ซ้ำนี่
ใส่อีกสองเทือ
โอ้ย
ใส่อีกเทือนึง
ตักซ้อนติ้มพุ่นว่า
เออ
โอ้ย
ซ้อนโต๊ะเฮาเนี่ยซ้อนโต๊ะ
เขาใส่
แม่น
ตอนใส่
แกงนี่สองซ้อนพุ่นว่า
บ่
จะตักบ่ขวมพ่อ ยัวเครื่องบัดทีนี้ ยัวเครื่องตาโดยยัวเครื่องเป็นบ่
บ่ต้องก็สิว่าเปรี้ยวหวานสิ
โอ้ยอย่าพึ่งปีดเจ้าอย่าพึ่งอัด เจ้าซีมมึงก่อนเจ้ายัวซีมยัวแล้วก็เลี่ยสากมึง
ชูรสหกซ้อน
เออ
คือโรยสูงต่อจะไม่แสบเนาะตาสอง
อย่างที่แซ่บ
อุ้ยจะได้จังไหนอันนี้หลายอะเถอะ
ใส่ปาดหัวขวนออกมากับคุ้งใส่หมดเลยเนาะ
มันอันนี้
ใส่ถุง
โอ้ยใส่ดอยนั่นป้าแดงมันป้าแดงแล้วก็มาใส่ เออค่ะอุ้ย อันนี้ก็คอยไหนตะโดย เอื้อนั่นโอ้ยเบิกเป็นไง ไงงานดีเนาะ
ไหนนอตัวสีมัน
ตัวเสียงก็ยังว่าเขาเดี๋ยวสั่ง
คิดว่าดีมาได้กันเลย
ตาม ตามตามตาม โอ้ยงูขา งูขาไว้ก็ยังเข่าได้คือเก่า
อันนี้เอากระสอนเนี่ยดอกมันน้อยๆ
เอา อุ้ย แค่ที่เสียนี่ เขาเจ๊
กูพอดีใช่ไหม
เมียนบอ จะแตกย่างน้ำตาลนั่น
น้ำตาลนะ แต่ก็ตัวมันเบื่อหรอ
เบื่อละติ
เป็นน้ำตาลแล้ว มองใส่
โมเมนคนอันนี้ คือยายโกริโกนะจะมันผ่านนั่น
โอ้ย
สถานหลอนเนาะเลยเนาะก็คุ้งใส่หลายเลยเนาะ
โอ้ย ขาดแล้ว อันผ่านซ้ำนี่คนกินเหลือเดี๋ยวนี้
ยังแต่บอกฮอหูออดมันก็ขม
มึงเถอะล่ะ
เม็ดมันดูตอนบอกหมูหัวคู่
แต่โดยคือว่าปิดปลาแดก
เนี่ยเอาว่ายันว่าใส่อีก
ปิด อุ้ยบัดน้ำตาลกับผงชูรสล่ะปิดบัดปลาแดกแมงวันต้อมพันบ่ปิดโอ้ย
ม่วงกุ้งนี่มันเป็น
ปลาแดกบ่แม่นปลาแดกเจ้าของอ่ะ
เราม่วงยาวมันบ่ม่วงบัก
มาใส่
มันเป็นเราม่วงสียาว
ไป มะม่วงบ้าน
ห่วงบ้านห่วงบ้าน เอา
คือสิติดเดี๋ยวว่าตัวหลัง
หยัวเด้อ เอา ไหนบอกบ่งเก็บไหนบอกฮู เอาตัดเพราะมันอันนี้มันเป็นหยังตะโดยปีนสักขะโยงโค้งเข่ง อุ้ย โอ้ยนอโอ้ยนอ
คือผมมีหนามว่ะ
บ่มีน้ำใจ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งบ่ได้กินดอกคนคือน้ำลายน่ะเต็มท้องล่ะ อุ้ยจัด
มาเลยดำ
ปลาแดก จัดปลาแดกแตกบ่
อย่านอนปลาแดกหลอกอีกปะว่าตามุนอีก
ดาเอือกนะ
ว่ามันพ่อแล้ว ปลาแดกมัน ยังเสียมาอีกอยู่
เอาปลาแดกเจ้านั่นใส่ เอ้า มันพอดีอีหลีบ่ตาดุย
ว่าพอดีอยู่แล้วปากเจ้าของนี่
ไอ้มันคืออันนี้แท้ คือบ่มีน้ำใจเอาซะเลย
นี่มันน้ำใจ ว่า
โอ้ย
ด้วยหยังบ่เข้มนะ
ใส่บักนาวจนว่าสมจะกินได้น้ำบ่ล่ะตาทอง
อุ้ย มันบ่ได้สมเลยเอิก
อันส้มกับเปรี้ยวหวาน
แม่น
มันตรงมันหวาน
พอแล้ว
แต่ว่ามันสุก
อันเพราะว่าข่อยนั่นกินได้อยู่แต่ว่าพี่ทองแล้วบ่ค่อยกินส้มเจ้าก็ได้ข่อยน่ะกินได้อยู่ บีบจนอันนี้บัก
มันเน่าสีนวลแซ่บ
เออบีบจน อุ้ย เอาถือ
แซ่บเด้อแซ่บเด้อ น้องหุง
เอา เอา
บ่แซ่บอยู่อันนี้เด้อบางตอนมันนี่ ตอนน้องหุง
เออนั่นแหละ
เออ
เอา
หามันเป็นบัดนี้
ชิม เอาเอาเลยลุยหมูเฮา
ไปกินส้มอะไรล่ะ
มามาใกล้มาลูกมา
มาเด้องัวพลัง
ผู้ใดอยู่หันเนี่ย
มาเด้อมาเด้อ
อะไรนี่
ไปละ มา
สี่มือก่อนนี่เด้อครับพี่น้องพัดมามา
ไปแล้ว
เด้อค่ะย่ำอันนี้บ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ยมาจิ้มแกมกับ
ยำป๋อง
ผสมมะฮุง ป้าที่เพิ่นผากมาให้ เอ๊ะดุนๆย่ำกินกับสลัดสลัดถึงว่า ให้ละตัง
หมูสองอันบัดนี้หมูของผม
มีโต๊ะสะมีโต๊ะขัว เอา
ลงไปลองจอมมาเขา
เอาตะเลย
สูงเอาแล้วฮุกอัด
เพื่อไปสองตอน
ตะอีนะ ผู้ได้สืบมา
โอ้ลงไปแล้วดอก บอกมันคือ
มือก็ได้ห้อง
เร็ว
บอกกิน
นั่น
หรือเขาพัดมาม่า
บอกกิน
ใช่น่ะ
นี่ก็จะกินกินแล้ว
อย่างไร
ปล
ป้าของ
ก็ต่ำกับหงมันนี่มันจะเสียแบบว่า กินมันตัว
เว้ยน้ำลายเตี๋ย
เรื่องนั่นแหละมา
บอกินซะบ่อยากกิน
บ่ละเอียดสิ
ก็สิเก็บทองไว้กินยังเลย
อย่าบอกมันสิ
แม่เบิ่งเอาทีละ
จ้ามาเห็นไหม
นี่
กินสิล่ะ
ว่า
เป็นหยัง
เจ้าเขา
บ่กินมาม่า
นะ
แล้วเขา
อ้าววัฒนาเอาเขา
เออ
นั่นอูนั่น
กินเยอะมาม่าผมใส่หนังผมกิน
แล้วทองจะกินเขา โอ้ เดี๋ยวได้ วัฒนา
อืมมองเจ้าของนั่งครับ
เนาะ
อืม
ห้อยดาบเจ้าของ
ที่ได้นางกับตัวนั้นเลยกินเอา
น้ำนี่ก็จะกิน
นะ
น่ะ
เคยมาอยู่ทางนี้
ด้วย
มาเนามา ว่าแต่ผู้ใด ที่ต้องล็อกเลย
เนี่ยก็ดีกว่าขึ้นมาได้หรอก ก็คือละนะ แล้วกินน้อยเลยนี่แล้วใหญ่ ใส่ปลาตะโดย
อืม
พระทองผ่านบ่
ทานอยู่
ไม่ผ่าน
เนาะ
อยากเปรี้ยวอยู่
อืมฮะ
แม่นบ่
อืม
มันผสมบ่
ตะทองมาผสม เนี่ยตะทองน่าผสม
เปรี้ยวมันจืดไว้
ปลาปลาแดกมา
หมดจืดแม่ก็บ่ได้ แม่ที่มันมาลาดแจกเลย
อืม ถ้าโดดก็กินบ่ค่อยถนัดอ่ะตะทองกินเบิ่งแน่มันเป็นจะได้ป่าน
บ่เคยกินจักเทื่อ
นะตะโดดกินเกือบพิซซ่าบู
เดี๋ยวเรากินมันจะเสียแต่เนื้อมันงามดีดี
อืม
แต่เนื้องามเลย
อืม
มีแต่ซีนเบิ่ง
มัน
นี่ตะโดดก็กินจังซี่
นะ
อืม อืม
อืม
อืม
คือความจริง
อืม ร่มมุกลูกเขาบ้าน คือฝนสิตก คือพายุสินี่เนาะ
อายุเขาอายุเขา
เอาเนาะ
อืม
ครับบ่มามันก็มื้ออื่นล่ะ
ตัวอย่างตอนบ่ายอยู่
โยไปทางไหนโยไปทางนี้
น้อยไปไกล มันมีก็เพื่อนมาจับดอก
อืม
เบิ่งพระกสี เนาะ
อืมก็นั่นผักกะสี
เนาะเอ้ยยัง
ก็ฟัง
ก็กินเอา
มวยคักเลย
ผักจากของแน่นี่
มวยคักมวยแน่ดีว่า
อืม มึงจะหาตอนไหนตาทอง เอ้านี่ตาทอง
แน่นหินอยู่ตัวไหน
ที่
หากบ่ถ้าเราออก
มันหลีต่อเพื่อมอยู่
เสียปีนี้ว่ะ เสียนะว่ะ เสียเสียก็ทำให้มันเสีย แล้วปกติปีบ่ทันได้กินบ่ฮู้ บ่ได้กินสมองกินหู
แต่โมกะล่ามากเลยนะ
ปลามาทำให้กินไปเยอะ
แม่นแล้วก็ ตั้งอักกินเลยไม่หุ้น
เนาะ
มันหุ้นก็ถือว่าต้นเพื่อฮะ
เนาะ
แล้วตั้งอักกินเด็ก หาอีหลี หานั่น
ดูดิเนาะ
นี่ไงโอ้ยแม่นแบบ
ไปกินในที่จะหนองเลย
แม่น เขาตบปลาขอใหญ่บ่
แต่ป้ามาหลงก็เลยป้า
อาจจะปลาแดก
ปลาเดือดกับปลาขาวนี่ ขาวตอน นึงว่าเดี๋ยวซื้อมาตอน กินตัวบางมันไปเลยครับ
เนาะ
ป้า ปลาเดี๋ยวป้าขาว ปลาเดี๋ยวป้าขาวบ่มีพี่เนาะมันยาก
ทำไมปลาขาวหลวนก็บ่ เนี่ยมันเติ้งก็มีแต่ปลาขาวเนี่ย อยู่ใน
โอ้ยว่าสิว เสียงเขาว่า
นางทางผีแล้วแหละเป็น
นะ
ดูครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งบ่เห็นตอนนัดตอน
เหมือน แซ่บๆด้วยค่ะพี่น้อง ตื่นไปเรื่อย
เอ้ยตอนนี้พอกู้
ๆไม่ได้อะไรล่ะ
นี่มีแต่ซีนเลยเลยน่ะ
เอาถั่วตะท่องมีแต่น้ำมัน โอ้ ม่วนพักกับบ่เป็น แตกซักแตกใต้
ตั้งเขาตั้ง
ตั้งฟัง
เป็นนี้เอาพักเป็น มาใส่ตัวแล้วเด้อบาดนี้ปลาแดก
จะส่องมันเป็น ต้นนึง รู้สึกว่าแหละ ต้องอ้อยเอาแหละ
กินไปมากเลย
ต้องจีประเด็กจะบ่เผ็ด
โอเค
อืม อ่อน
ปลาแดกมันสองไหว่า
ไม่หยัง ไอ้เข้มบ่เข้มนะ
อยากเอามาเห็ดคน
เออ
ตัวหนึ่งบางเต้นตัวหนึ่งบ่ครับเต้นเนี่ย
บ่
ตัวนี้นะแข็งเตดือเลย นั่นเลยด้วย
สิแม่นแหละเพราะว่า เออมันคือคนละเทื่อ
ตำนอนบ่สลบ
โอ้ยส่งนี่นะ
ตำแล้วบ่สลบเลย
ฮะ ปะโพดส่งนี่นะ บริการส่งถึงที่ เขาลงเพลงขายบึ่นบึ่นบึ่นเลย
ถ้าโดย ถ้าโดยตั้มนอนนอนบ่สลบเลย
นะ
นะ
ยังไตนิดเลย
แม่นบ่
งาสิตั้มมันสลบ
คนนี้ว่าแม่ไปขายข้าวโพดพ่อหนู
คนไหนล่ะ
ตอนเขาเห็นอันนี้
เออ
เขาขายข้าวโพดนี่บ่
คนน้องนึงนี่นะ แม่นอยู่คนบ้านใดบุญ
อืม
คนบ้านนี้ บ้านหลังผู้ใหญ่นี่
ขายบ่
อืม
ขายบ่
อืมเอามา
บ่กินนะเนา
กินอีหยังมื้อพากันกินอีหยังบ่จะมันบ่อยากกิน
อมขนมที่นี่
อะไร
อืมอืม
อมขนมที่นี่ตัว
อืม
เป็นสวยไปข้างนอกเบือ
เสียให้ลงบ่
แล้วปากแล้วก่อน
โว้มากราบอกคนใหญ่
อืมก็จะปาก
จะไปหยัง
อืม
มาแดกบูด แม่ที่ก่อยเขาป้อมเหมือนกัน
ป่าปลากระป๋อง
มาจานมาใส่ลูก
บัว มือ
เดี๋ยวเอาแบ่งให้เพิ่นบอกก่อน
อ๋อ
อืม อืม เอาห้องเลยห้องเจ้าของเลยเออ
โอ้ย ไม่เอาลองสิกินน้ำ
ห้องกับ ห้องกระบะเจ้าของบ่ตะทองบ่กินมามา
บ่ ปลาทองบ่กินมาม่า ทองกินข้าว
เออ
อ๋อที่สมบูรณ์
เอาอันนี้ก็เขา
ที่กระบูน
ข้าวอยู่
เขาอยู่แต่อันนี้เขาเล็ก
ครับ ต้องกินเป็นน้ำ
จริง
แนวครับ
แล้วต้องที่กระบูน
ไปกินก่อนใส่มือแล้วไปนอนเลย
อืม <laughs> ก็เลย พอได้ตอนปลาแดกกิน
อืม
บ่เอากระถอดหรอก
เอาลงมือ
บ่ต้องกินจังซี่มันจังได้ดูดนำ
เลยตั้งแสงมาบ่ผิด
ว่า มาแล้ว ทำไมต้องตับหมดแล้ว
ดูพี่มือบ่ได้
เนี่ย อันนี้พอดีพอดีเลย
อืม
จังซี่แหละกูบอกสูตรกะ
เออพอดีพอดีกัน
คันบอกสูตรก็จังซี่แหละ
คอยตั้มคอยหยังจะ เขาจะ บอกย่างไหนกันว่า
แม่ก็ดูบ่ได้เลย
บัว
แม่ก็เห็นบ่แสบเลย ให้ฝืนใจกินเลย
แรกเฮ็ดหยังอย่าให้มึงได้กินเด้อ
อย่าอย่าอย่า อย่าได้อย่าได้ อย่าลงมาลงมือด้วย
สิจะก่อนถ่าไปทางหุ่นเลย ปลาซิวอ่าวบ่นี่
ไหน
อือ
ปลาแดกอ้าว
จี
เด็ก
ปลาแดกอ้าวมันก็ซิวอ้าว
ปากอ่อน
มังอืม นี่บ่ถึง อืม อืม จะบิดมองให้อืม
พอควัน
เนี่ย กินผักดีเด้
ทำยังไง
พี่เราก็ไปขุนพักก็ได้ของเขานะแล้วพักก็ได้เขาเบิด
ถือไม้ก็ต่อยเอา
อืม
หรือใหม่งานคอเลเคไปต่อย
มันมีบ่แดงบ่
บ่มี
บ่เหลือ
บ่มีบ่แดงบ่ขึ้นดอก
บ่สิพาไปบ่มีก็มีก็ได้
เฮ้ย
ครับ
ไอ้เรื่อง อืมกินดิกินดิ
เอาคนไปตีน
อืม
จังส่วน ดอกบาน แจวแต่มันบอกให้ผม
เอาไปจะโดย
ถ้าขยันไม่ยวงกันเลย
อืม มาหนาเลย
นี่ก็ได้ย่าน
ตัวนั้นเล่นเลยเลยถ้าดิตัวนั้นว่าเต้นหนูธรรมดาสิคุ้มมั้ง
ก็บอกหนูย่วงเพิ่นเสือกี่ดือ
ตอนมันเอาลูกมัน มาคนกันลางมือเลยว่ามันบ่เห็นจักเทื่อ
อืม
อาบนมแล้วน้ำคนก็หลี
ผมหางผมหยัง
นะ
ต่อกันเลย
ลูกมีกับตู้แมนไปหมดเลย
อืม
นะ มันต่อกันไปเลยนะ
ครบต่อกันอยู่แล้วผม
มันครบเจ็บบ่เบื่อ
บ่มันขาบหางต่อกันไว้
อาที่กันกับหนูน่ะ
มันไปแต่นี่ขี้กันเนียมเนาะหนูอันนี้แหม หนูย่วง
เฮ้ยไปตลาดเจียก็ติดตาเราบ่
อืมนั่นแหละ
ติดตาไปพัดเพชรแล้วก็ว่า ปลาช้อนจับ มือสด
นั่งเก้าอี้บ่เต็มดากนั่นระวังโดดเด้อดากด้ามเอ้ย เอาอีกตะท้องประแดกบ่ทันเบิดตอน
พอแล้ว
โอ้เขามาซื้อข้าวโพดอันนี้เอง เขามาซื้อข้าวโพด อุ้ยไง
โหมันสิหมดแล้วเขาเล่มให้
อืม อืม
มันจะมาตำมันเดียว
หมดเลย
อืม
ของโมตัวเอามือไหน
บ่ทันออกหรอก
บ่ต้องบอก
อ่ะคือข้าวโพดตะทอง
เพราะว่า ยังมาตั้งอันนี้ก็แกอยู่เนาะ
เริ่มเน็ตแล้วล่ะ
ยังว่างๆเนี่ยบ่ต้องให้กระโปดเจ้าเอาสื่อไปแข็งแข็ง
แม็ก
แกเมีย
ผู้ใด
เมีย กระโปดซื้อแน่บ่เลย
โอ้เขาไปขายในหนทาง
ข้าวเหนียวบ่แม่น บ่แม่นข้าวเหนียวหรือข้าวเหนียวกับพวกข้าวโพดหวานพวกข้าวโพดหวานนี่
อิ่มแล้วเด้อพี่น้อง
อิ่มแล้วเด้อพี่น้องตะทอง อ้าวมาเนี่ย หอมแห้งแต่แหละ อีก็สิบินกับปาก
ว่านเขาเอา ปกติเขาได้ป้าตรงนี้
แม็ก จะถ่ายคลิปอยู่
ขอ10 บาทอีกล่ะ
โอ้ย ออกมา แต่ไม่ได้ขอแพงเด้อ ตัวนี้ก็ หัวหน้าทีมก็ไปซดน้ำเสีย <laughs>
สดน้ำส้ม
สดโอ้
เอามาอีกแน่
ตดอีกแล้วพี่น้อง โอ้
ด้าม
ยไงเหรอ
ตอนนี้เจ็บ
เหลือเจ็ก
จนยศปีนทองแล้ว
แล้วดู
แสบจนปีนทอง
พ่อ พอแล้วบ่ต้องทายแม่ อุ้ยจะโดยได้ยังหรอ
แซ่บอีหลี
อย่าแกล้งเขาโรยแม้มันเสียบ เขาโรยดูนิ้วยัง
นะกันนะ ดูกระบวง
ที่ด้านใหม่เหรอตีนั่น
แม่น
ก็คือแล้วกระยางหัวแม่ ดู อันนี้
มีปลาแดกแน่แม่
โอ้ย ก็หายอะ ซับมือได้เนาะโอ้ยเปิดแล้วหยุดเลย เปิด
ไม่ต้องอย่างนี้เลยใช่ไหม ไม่ต้องแกะเลย เจ็บหวานเลยอู้
มือว่านแต่เรา
กำลังมาสินี่ เอ้าด้ามหนู มันก็คมมือนี่สิเข่าขึ้นมาสิมาโคตรต้องผีมา
ครับ
มือเนี่ยคมสุด
กันย้อนระว่างสำคัญตัว
มันบ่ได้ซับมาทางผีมันซัดเกยเข้าไปมัน
แต่มันกลมันกลไว้อะดำ
อืม
ก็ต้องระวังมัน
เสียดังแก่เลยหัว เสียมันก็ถอดเลย มันยังคมไปเสืออยู่
มันบ่ได้แนมได้มันเกิดอื่นต้องมันก็เสียกลับลงเลยได้
อ่าก็เอิ่น อืม
มันบ่ได้ถอดเสียมเนี่ยอุ้ยแก่เลยนั่นยังบ่ได้ถอดเสียมอยู่ เสือมาห่อเสือห่อเหลียวห่ออยู่มันเข้าเสือมาแล้วออก
เอาเสือตัวไหนห่อ
เสือมันมา
นะ
มันเหลือ
เออ ห่อเข้าไปอีตะโดย แซ่บ แซ่บแบบบ่ได้ปรุง มัน อ้าว ตัวเก่ามันดอกล่ะ
มันอ่อนมันกรอบดิ
นะคะเกือบเบิดล่ะ จบคลิป
ทุกปีบอกใครกินมีปีนี้แหละ
ตำส้มบักหุ่งไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะกินกันสามคนนี่แหละ
สำหรับกินห่อป่าได้ เมียงป่ากินเมียงป่า
กับตาทองตาโดย
แซ่บครั้งหนึ่ง
พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เบิกไปหยังกินบักหุ่งน้ำห่อน้ำ
ในบะฮุง
อื้อ
เพราะว่าเป็นตะกา
กินตะหูในมันออกทางผีว่ะ
เพราะว่าเป็นตะกา
คุโคบโคบไป โอ้ย
ว่า
ขี่ซะ คิดหลายจนนั่นนี่ เพื่อกำแพงไปนะ
พลังมันว่าใหม่เลยนี่
ฮะ
แต่พลังมันว่าเอามาอีกมันว่า
เอามาอีก เอื้อมนี่นะ
ขัดโทษดิเตะพุ่ง
อันโต๊ดเด้
ตัวเตะพุ่งมันให้ยิ้ม
<laughs>
ออกเลยเตะพุ่ง
อันเอื้อมเอามาอีก